24 ชั่วโมงในเกม King Legacy วันนี้ พลังของผลแม็กม่าถือกำเนิดไปดูกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปดูคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ผมก็ขอคนละ1ไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วไปดูกันเลย เฮ้ย อยากจะได้ผลปีศาจราคาถูกๆจัง งั้นนี่เลย Tree Bux บริการกดผลและ game pass rate 11 เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือว่า map King Legacy หรือว่าบริการกดเพชรใน map All Star อีกด้วย และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยเด้อ Tree Bux ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เปิดคลิปมาผมก็ไม่รอช้าเลยเลยกันทำการเดินทางมาดูแผนที่ก่อนนะทุกคนว่าเกาะต่อไปผมนั้นคือเกาะอะไรแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เหมือนเกาะต่อไปผมนั่นก็คือ เกาะมารินฟอร์ดผมยังจำไม่เคยลืม วันที่เอสโดนประหาร ไว้เจอกันเลยเกาะมารินฟอร์ดและผมก็ได้ใช้เวลานั่งเรือมาสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเกาะมารินฟอร์ดไว้เจอกันเลย ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมา save จุดเกิดไว้ก่อน และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมารับ quest กันเลยดีกว่า และผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่หน้าตาโคตรหล่อเลยก็ว่าได้ สวัสดีชายแปลกหน้าแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เหมือนชายแปลกหน้าคนเนี้ยจะให้ผมไปจัดการโจรสลัด6คน ผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ไว้เจอกันเลยเจ้าพวกโจรสลัดแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนดูเหมือนเจ้าพวกโจรสลัดพวกเนี้ยมันจะใช้วิชา2ดาบผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้ผลโอเปของผมกลางอาณาเขตมาเลยเจ้าพวกโจรสลัด และผมก็ไม่รอช้าทำการลากเจ้าพวกโจรสลัดพวกนี้มารวมกัน และก็ทำการจัดการในครั้งเดียว และผมก็สามารถชนะเจ้าพวกโจรสลัดพวกนี้ได้แบบชิวๆเลยก็ว่าได้ ก็ไม่เห็นจะโหดสักเท่าไหร่เลยนี่ เจ้าพวกโจรสลัด ผมก็ไม่รอช้านะทุกคนทำการเร่งมือฟาร์มกับเจ้าพวกโจรสลัดพวกนี้ ผมก็ไม่รอช้าทำการใช้ skill X และก็ปิดฉากด้วย skill V ผมถึงสามารถชนะเจ้าพวกโจรสลัดพวกนี้ได้ มาเลย เจอพลังของผลโอเปโอเปน้อย ระหว่างที่ผมกำลังทำการฟาร์มไปอยู่ดีๆ และทันใดนั้นผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าที่เข้ามาพร้อมกับผลแม็กม่าเลยก็ว่าได้ แต่อยู่ดีๆชายแปลกหน้าคนนี้เขาก็ดันมาฆ่าผมซะงั้นเฮ้ยเดี๋ยวนะ จะมีสักคลิปไหมเนี่ย ที่อาดามันไม่โดนฆ่าเนี่ย เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย หลังจากที่ผมโดนชายแปลกหน้าคนเมื่อกี้ฆ่าผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเร่งมือในการฟาร์มต่อกันเลยดีกว่า ผมก็ได้ทำการฟาร์มและก็ฟาร์มอีก ฟาร์มและก็ฟาร์มอีก ฟาร์มและก็ฟาร์มอีก จนตอนนี้ผมก็เลเวล 1777 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาเลยเจ้าพวกโจรสลัด แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน ผมรู้สึกว่าผลโอเปะเนี่ยมันเริ่มจะฟาร์มไม่ค่อยดีแล้วนะทุกคนดูดิ โอ้โห เล่นซะผมตายหลายรอบเหมือนกันนะเนี่ย เจ้าพวกโจรสลัดพวกเนี้ยมันใช้วิชาสองดาบ มันก็เหมือนกับเธอนั่นแหละที่เธอมีสองใจ เฮ้ย พูดมาแล้วมันก็ช้ำใจ หลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล 1790 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปสุ่มผลดูดีกว่า เผื่อว่าวันนี้ผมจะได้ผลดีๆบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลย ว่าอาดัมมันจะได้ผลดีๆหรือเปล่า ระหว่างที่ผมกำลังทำการเดินทางไปสุ่มผลอยู่ดีๆผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการขี่เรือเข้าไปแกล้งเขาหน่อยแล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน ผมเล่นซะเรือเขาเกือบคว่ำเลยก็ว่าได้ โอ้โห เดี๋ยวนะ แค่หยอกๆนะชายแปลกหน้า และตอนนี้ผมก็ได้ทำการเดินทางมาถึงเกาะสุ่มผลเป็นที่เรียบร้อยผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปคุยกับแม่สาวน้อยผมสีชมพู สวัสดีแม่สาวน้อยผมสีชมพู วันนี้อาดัมมันขอผลดีๆหน่อยนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าอาดัมมันจะได้ผลอะไร แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย รอบเดียวได้ผลแม็กมาเฉย ดวงโคตรดี และผมก็ไม่รอช้าทำการสุ่มไปเลยละกัน สุ่มสัก5รอบนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันเลย โอ้โห เดี๋ยวนะทำไมวันนี้อาดัมมันมากับดวงจังวะทุกคน มันก็ดวงดีเกิน และในตอนนี้ผมก็ได้ทำการกินผลแม็กมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่าผลแม็กมาเนี่ยมันจะฟาร์มดีหรือเปล่า เริ่มจาก skill Z กำปั้นแม็กมา โอ้โห และก็ skill X หมาล่าเนื้อ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมชื่อมันเท่จังวะทุกคน โอ้โห และก็ skill C พื้นแม็กมาเย็ดเคโคตรเท่ และก็ skill V แม็กมาดาวตก แต่เดี๋ยวก่อนนะทำไม skill V มันแรงจังวะทุกคน โอ้โห แรงเกิน แล้วก็ skill E แม็กมาบิน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ บินช้าไปนิดนึงนะทุกคน โอ้โห ก็โหดใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยผลแม็กมาในผมก็มีผลแม็กมาแล้วผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการลองใช้ผลแม็กมาฟาร์มดูหน่อยแล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน โอ้โห ผลแม็กมาเนี่ยมันก็ฟาร์มดีใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย สมแล้วที่เป็นผลแม็กมาสุดร้อนแรง หลังจากที่ผมใช้ผลแม็กมาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล 1,800 เป็นที่เรียบร้อยและผมก็สามารถย้ายที่ฟาร์มได้แล้วนะทุกคน ไว้เจอกันเลยที่ฟาร์มใหม่ เจอพลังของผลแม็กมาหน่อย ตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายที่ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยและผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่เขามีดวงตาสีขาวเลยก็ว่าได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมดวงตาแกมันน่ากลัวจังวะทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เมื่อชายแปลกหน้าคนเนี้ยเจ๊ผมไปต่อสู้กับเจ้าพวกทหารเรือ มาเลยเจ้าพวกทหารเรือ และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้ผลแม็กมาของผมทำการต่อสู้กับเจ้าพวกทหารเรือ และผมก็สามารถชนะเจ้าพวกทหารเรือพวกเนี้ยได้แบบชิวๆเลยก็ว่าได้ ก็ไม่เห็นโหดสักเท่าไหร่เลยนี่เจ้าพวกทหารเรือ และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเร่งมือในการฟาร์มกันเลยดีกว่า มาเลยเจ้าพวกทหารเรือ ผมก็ได้ทำการฟาร์มและก็ฟาร์มอีก ฟาร์มและก็ฟาร์มอีก ฟาร์มและก็ฟาร์มอีก จนตอนนี้ผมก็เลเวล 1842 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฟาร์มจนมืดเลยก็ว่าได้ วันนี้ผมจะต้องเลเวล 2,000 ให้ได้อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ผมใกล้จะได้ไปโลก 2 แล้วนะทุกคน ไว้เจอกันเลยโลก 2 และผมก็ได้ทำการฟาร์มแบบนี้ไปสักพักนึง จนตอนนี้ผมก็เลเวล 1852 เป็นที่เรียบร้อย ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการอัพค่าพลังหน่อย อัพเลือดรัวๆไปเลย ในตอนนี้ผมก็สามารถย้ายที่ฟาร์มได้แล้วนะทุกคน และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาคุยกับแม่สาวน้อยผมสีแดง สวัสดีแม่สาวน้อยผมสีแดง แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน ดูเหมือนแม่สาวน้อยคนนี้จะให้ผมไปต่อสู้กับเจ้ามนุษย์เงือกนะทุกคน โอ้โห มาเลยเจ้ามนุษย์เงือก แกจะสามารถชนะผลแม็กมาผมได้หรือเปล่า ผมก็ไม่รอช้าทำการเข้าไปต่อสู้กับเจ้ามนุษย์เงือก แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน และผมก็สามารถชนะเจ้ามนุษย์เงือกได้แบบชิวๆเลยก็ว่าได้ ก็ไม่เห็นโหดสักเท่าไหร่เลยนี่เจ้ามนุษย์เงือก แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนผลแม็กมามันฟาร์มโคตรดีเลยก็ว่าได้นะทุกคน คือเราสามารถยืนฟาร์มตรงนี้เลยก็ว่าได้ดูดีทุกคน ใช้แค่ skill V แค่ skill เดียว ผมก็สามารถชนะเจ้ามนุษย์เงือกได้แบบชิวๆเลยก็ว่าได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมผลแม็กมามันโกงจังวะทุกคน และผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึง จนตอนนี้ผมก็เลเวล 1870 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห สมแล้วที่เป็นผลแม็กม่ามันก็โกงเกิน หลังจากที่ผมใช้ผลแม็กม่าฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล 1880 เป็นที่เรียบร้อย ผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการอัพค่าพลังหน่อย อัพเลือดรัวๆไปเลย แน่ๆผมก็มีผลแม็กม่าแล้วผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการลองเอาผลแม็กม่าเนี่ยทำการไปล่าค่าหัวดูหน่อยและผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการใช้ผลแม็กม่าผมทำการเข้าไปต่อสู้กับเขาแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนดูเหมือนชายแปลกหน้าคนเนี้ยเขาจะมีพลังของผลแม็กม่าเหมือนกับผมเลยก็ว่าได้เฮ้ยเดี๋ยวนะผลแม็กม่า vs ผลแม็กม่าเดี๋ยวมาดูกันเลย ว่าผมจะสามารถชนะชายแปลกหน้าคนนี้ได้หรือเปล่า และผมก็ได้ทำการต่อสู้กับชายแปลกหน้าคนนี้ไปสักพักนึง และในตอนนี้ชายแปลกหน้าคนนี้เขาก็บาดเจ็บหนักพอสมควร ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการปิดฉากชายแปลกหน้าคนนี้ไปเลย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน ผมดันไม่ได้ค่าหัวเฉย เลเวลต่างกันเกิน โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ใช้เวลาสู้ไปโคตรนาน ไม่ได้ค่าหัวเฉย และในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางกลับมาฟาร์มต่อกันเลยดีกว่า ผมก็ได้ทำการฟาร์มและก็ฟาร์มอีก ฟาร์มและก็ฟาร์มอีก ฟาร์มและก็ฟาร์มอีก ยืนฟาร์มแบบชิวๆเลยก็ว่าได้ จนตอนนี้ผมก็เลเวล 1926 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็สามารถย้ายที่ฟาร์มได้แล้วนะทุกคน ในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้านะทุกคนทำการเดินทางมารับ quest กันเลยดีกว่า และผมก็ได้เจอกับแม่สาวน้อยคนหนึ่งโอ้โหเดี๋ยวนะ นี่แหละทุกคนสเปคของอาดัมสวัสดีแม่สาวน้อย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนแม่สาวน้อยคนนี้นะทุกคนจะให้ผมไปจัดการ เธอมีพลังผลสั่นสะเทือน เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมถึงเรียกว่าเธอวะทุกคน ผมก็ได้ทำการเกิดความสงสัย เลยทำการเดินทางไปดูหนวดขาวหน่อยแล้วกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน หนวดขาวในเกมนี้ดันเป็นผู้หญิงเฉย เฮ้ย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย สวัสดีแม่สาวน้อยหนวดขาว และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้ผลแม็กม่าผมทำการต่อสู้กับแม่สาวน้อยหนวดขาว และผมก็สามารถชนะแม่สาวน้อยหนวดขาวได้แบบชิวๆไปเลยก็ว่าได้ ก็ไม่เห็นโหดสักเท่าไหร่เลยนี่ แม่สาวน้อยหนวดขาว ในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเร่งมาในการฟาร์มด่วนเลย ผมก็ได้ทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฟาร์มและก็ฟาร์มอีก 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 จนตอนนี้ผมก็เลเวล 1970 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผลแม็กม่าเนี่ยมันก็ฟาร์มดีจริงๆนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน เดี๋ยวบางคนจะถามว่าพี่ครับทำไมเสียงพี่เป็นแบบนี้ คือเอาจริงๆนะทุกคน คือวันนี้ผมไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ ตั้งแต่เธอทิ้งผมไปเนี่ย ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยก็ว่าได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันเกี่ยวอะไรกันครับเนี่ย และผมก็ขอคนละ1ไลค์นะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วย คือวันนี้เอาจริงๆ ที่จริงผมว่าผมจะพักผ่อนนะทุกคน เพราะว่าผมไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นะทุกคน หลังจากที่ผมทำการต่อสู้กับแม่สาวน้อยหนวดขาวแบบนี้ไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล 1995 เป็นที่เรียบร้อยและเป็นยังไงล่ะแม่สาวน้อยหนวดขาว เจอพลังของผลแม็กม่าสุดร้อนแรงน้อย และในที่สุดตอนนี้ผมก็เลเวล 2,000 เป็นที่เรียบร้อย ผมก็สามารถไปเกาะต่อไปได้แล้วนะทุกคน ไว้เจอกันเลยเกาะต่อไป ลาก่อนนะเกาะมารินฟอร์ด งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับบ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ ไปละ